แชร์ข่าวเล่าเรื่อง สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก มาอัปเดตวาระครม.ในวันนี้นะคะ จับตาครม.วันนี้ ถกวาระลดค่าไฟงวดใหม่ เดือนมกราคมจนถึงเมษายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ลุ้นกระทรวงพลังงานเสนออัตราค่าไฟใหม่ลดเหลือ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหน่วย จาก สี่จุดหกแปด บาทต่อหน่วยนะคะ เช่นเคยนะคะ ก่อนไปรับชมรายละเอียดเพิ่มเติม กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แชร์ข่าวเล่าเรื่องเพื่ออัปเดตข่าวสารใหม่ๆด้วยกันที่นี่ทุกวันนะคะ มาดูวาระประชุมครม.ในวันนี้นะคะ สิบเก้า ธันวาคม ทำเนียบรัฐบาลนายเศรษฐาทวีสินนายกรัฐมนตรี และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังจะเป็นประธานการประชุมคณะรัฐมนตรีหรือครม.ในวันนี้นะคะ ภายหลังจากเดินทางกลับจากการเข้าร่วมประชุมสุดยอดอาเซียนญี่ปุ่นสมัยพิเศษ ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรี เก้านาฬิกาสามสิบนาทีคณะผู้จัดงานสานฝันสมรสเท่าเทียม รวมพลังสู่การเปลี่ยนแปลงในสภา เข้าพบนายกรัฐมนตรี เพื่อแสดงออกเชิงสัญลักษณ์ด้วยการติดเข็มกลัดสีรุ้ง จากนั้นก็เข้าสู่การประชุมครม.เต็มคณะ วาระที่น่าสนใจนะคะ กระทรวงพลังงานจะเสนอมาตรการลดค่าครองชีพเข้ามาในที่ประชุมครม.พิจารณาเห็นชอบ พิจารณาเห็นชอบนะคะ นั่นก็คือการเสนอปรับลดค่าไฟฟ้างวดใหม่ เดือนมกราคมจนถึงเมษายน หกเจ็ด ซึ่งที่ผ่านมานายพีรพันธ์สารีรัฐวิภาค รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยอมรับว่าจะเสนอเข้ามายังครม.เพื่อเป็นของขวัญปีใหม่ให้กับประชาชน เช่นเดียวกันกับเรื่องของการตรึงราคาน้ำมันดีเซลที่ระดับ ยี่สิบเก้าจุดเก้าสี่ บาทต่อลิตร หรือไม่เกิน สามสิบ บาทต่อลิตร โดยกระทรวงพลังงานจะพยายามนำเสนอเข้าสู่ที่ประชุมครม.ก่อนสิ้นปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก ด้วยเช่นเดียวกันนะคะ แนวทางการช่วยเหลือค่าไฟฟ้านั้นที่ผ่านมาในการประชุมคณะกรรมการนโยบายพลังงานแห่งชาติ หรือกพช.ครั้งล่าสุดนะคะ ก็ได้มีการพิจารณาเสนอที่จะช่วยเหลือบ้านที่ใช้ไฟน้อยกว่า สามร้อย หน่วยต่อเดือน สิบเจ็ด ล้านครัวเรือน คาดว่าจะเป็นการตรึงราคาค่าไฟฟ้าเอาไว้ก่อนที่ สามจุดเก้าเก้า บาทต่อหน่วยก่อน ขณะที่กลุ่มที่ใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อย หน่วยต่อเดือนที่ผ่านมา มีการหารือว่าจะปรับลดค่าไฟฟ้างวดใหม่ไม่เกิน สี่จุดสองศูนย์ บาทต่อหน่วยจาก สี่จุดหกแปด บาทต่อหน่วย แต่นายกรัฐมนตรีต้องการให้ปรับลดลงมาให้ได้ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาทต่อหน่วย ซึ่งจะมีการหารือในที่ประชุมต่อไป รวมถึง รวมถึงวงเงินต่างๆที่จะใช้ในการปรับลดด้วย ด้านนางรัตเกล้าอินทวงศ์สุวรรณคีรี รองโฆษกประจำสำนักนายกรัฐมนตรีนะคะ ก็ได้แจ้งในที่ประชุมครม.วันนี้ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงาน จะเสนอปรับลดค่าไฟฟ้างวดใหม่ มกราคมถึงเมษายน หกเจ็ด โดยตัวเลขค่าไฟจะไม่เกินที่ สี่จุดสองศูนย์ บาทต่อหน่วย ขณะนี้กำลังทำตัวเลขอยู่ว่าจะได้เท่าไหร่ภายใต้เงื่อนไขณปัจจุบัน ส่วนครัวเรือนที่เป็นกลุ่มเปราะบางที่เคยใช้ไฟฟ้าเกิน สามร้อย หน่วย ก็น่าจะมีการช่วยเหลืออยู่ที่ราคาเดิมคือ สามจุดเก้าเก้า บาท ซึ่งสามารถช่วยเหลือครัวเรือนได้ประมาณ สิบเจ็ด ล้านราย โดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพลังงานยืนยันที่จะทำให้ค่าไฟฟ้าอยู่ที่ สี่จุดหนึ่งศูนย์ บาท แต่จะต้องมีหลายส่วนที่ต้องดูให้สอดคล้องกัน และอยู่ระหว่างการพิจารณาว่าจะต้องดูทั้งระบบด้วย เปิดวาระครม.ในวันนี้นะคะ สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก